เพชรจีจ้าหญิงแกร่งคนแรกจาก ONE ลุมพินีตีตั๋วสู่ ONE รายการใหญ่ครับบทความนี้นะครับจาก ONE Championship ของคุณสุวสันต์เอี่ยมสะอาดนะครับเรื่องราวของเพชรจีจ้าครับที่กำลังต้องบอกว่าเผชิญกับความยิ่งใหญ่แล้วก็ก้าวเข้าสู่เวทีระดับโลกพูดถึงน้ำหนักของเพชรจีจ้ากันก่อนเลยเพชรจีจ้าชกอยู่ราวๆหนึ่งร้อยสิบสามถึงหนึ่งร้อยสิบห้าแน่นอนครับพิกัดน้ำหนักประมาณนี้มีเข็มขัดแชมป์โลกให้ไปท้าทายอยู่และไฟต่อไปนะครับที่ขึ้นป้ายไว้เขาจะเจอกับลาล่าผู้ที่เคยเอาชนะดั่งกองฟ้ามานั่นเองครับแต่ก็คงมีหลายๆด่านแหละครับที่อยู่ในวงเวียนของ ONE Championship นอกเหนือจากนั้นนะครับหากน้องอยากจะชก เอ็ม เอ็ม เอ ในคู่ชกโคตรเยอะแล้วก็โคตรหินทั้งนั้นเลยหรือแม้ว่าจะไปชกเป็นคิกบ็อกซิ่งนักชก เอ็ม เอ็ม เอ ก็อาจจะมาสู้กับน้องได้พวกแองเจล่าลีอย่างเงี้ยนะครับเพชรจีจ้าครับฟอร์มหลังของเขาเนี่ยมีชกกับอีเนสฟิลุติแล้วก็มีชนะฟานิเปยอวีมานะครับในศึก ONE ลุมพินีเก้าแล้วก็ ONE ลุมพินีสิบหกพูดถึงปูมหลังของเพชรจีจ้ากันหน่อยแล้วกันนะครับเพชรจีจ้าหรือว่าเจ้าเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มคนนี้แหละครับชื่อเล่นชื่อน้องนินนะครับชื่อจริงคือนินดามีคุณเกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่จังหวัดชลบุรีมีพี่น้องสองคนนะครับก็เป็นพี่ชายหนึ่งคนที่อายุแก่กว่าสองปีซึ่งชกมวยอาชีพเช่นเดียวกันนะครับมีชื่อในวงการมวยว่าวันวินลูกเจ้าพ่อโรงต้มนั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับเพชรจีจ้าก็สร้างชื่อมาเรื่อยด้วยการเป็นมวยเด็กที่ต่อยกับผู้ชายเพราะว่าผู้หญิงในพิกัดน้ำหนักเดียวกันไม่มีใครสู้ก็ได้แล้วหลังจากนั้นเพชรจีจ้าก็สะสมกระดูกชั่วโมงบินมาเรื่อยจนถึงอายุสิบขวบครับก็ชกมวยได้ราวๆหนึ่งร้อยไฟต์แต่ที่น่าจะสนใจก็คือกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นการที่เพชรจีจ้าเจอกับนักชกผู้ชายทั้งสิ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับขณะที่เพชรจีจ้าอายุได้ สิบสอง ปีก็ได้เกิดจุดเปลี่ยนสำคัญขึ้นครับเมื่อการกีฬาแห่งประเทศไทยมองว่าการชกแบบข้ามเพศถือว่าไม่เหมาะสมและผิดกฎหมายยิ่งทำให้เธอหาคู่ชกยากขึ้นไปอีกก่อนที่จะได้รับโอกาสนะครับจากนายสมชายพูลสวัสดิ์อุปนายกสมาคมกีฬามวยสากลสมัครเล่นแห่งประเทศไทยณขณะนั้นได้ชักชวนให้ไปฝึกฝนฝีมือมวยสากลสมัครเล่นเหมือนเป็นการเปิดโลกใหม่อีกใบของเธอครับในตอนแรกเพชรจีจ้าก็เปิดรับโอกาสชกมวยสากลสมัครเล่นนะครับเพราะว่าคิดอยากจะลองดูเท่านั้นอีกทั้งพอได้ไปขึ้นบนเวทีจริงก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่เพราะทักษะพื้นฐานที่มีก็ยังไม่ค่อยดีนักนะครับทำให้ต้องขยันเรียนรู้จากรุ่นพี่แต่สุดท้ายทั้งพรสวรรค์และก็พรแสวงทำให้เธอใช้เวลาปรับตัวไม่นานนักโดยเดินหน้ากวาดรางวัลและก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมาไม่น้อยครับหลังจากนั้นนะครับพอเติบใหญ่ขึ้นอายุที่พอจะเซ็นสัญญาชกมวยอาชีพได้แล้วเพชรจีจ้าก็ไปเซ็นสัญญากับไทยไฟท์แล้วก็ไปลุยไทยไฟท์นะครับรุ่นประมาณสักห้าสิบเอ็ดกิโลครับณชั่วโมงนั้นและเพชรจีจ้าก็ได้เป็นแชมป์ด้วยได้ถือถ้วยด้วยพอสัญญาหมดนะครับเพชรจีจ้าก็มาลุยต่อครับปัจจุบันเพชรจีจ้าอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับเข้ามาสู่สังกัดวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็หวังเหลือเกินว่าว่าจะนำแชมป์มวยไทยรุ่นอะตอมเวทกลับมาสู่คนไทยให้ได้ซึ่งปัจจุบันแชมป์โลกมวยไทยรุ่นอะตอมเวทนะครับอยู่กับทางอลิเซียเฮเลนโรดริเกสครับเป็นนักชกชาวบราซิลต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่โหดพอสมควรนะครับเพราะว่าคนคนนี้แหละครับที่เป็นคนตบสแตมมานะครับอีกทั้งยังเคยเอาชนะแชมป์โลก ดับเบิลยู เอ็ม พี เอฟ สิบสอง สมัยนักชกไทยนะครับอย่างธนัญชนกแก้วสำริดมาได้ครับ ถึงตรงนี้นะครับหลายคนคงมองเห็นเส้นทางของเพชรจีจ้าใน ONE แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลโดยสังเขปแล้วกันกด